พี่ดิวพร้อม พี่ไอ้พร้อมแล้วยิงไกลตรงนี้ตรงตัวโอเคพี่ไหลสกัดออกมาได้ เสียบอลตรงนี้ แล้วไปแล้วพี่แชมป์ไปแล้วเข้าเท้าขวา2-2ล็อกเข้าซ้าย ยิงมายิงติดบล็อกพี่ได <laughs> คนนี้ฮะ พี่ท็อปขยับข้างในไม่ตัวเป้าหายฮะพี่รุ้ไปแอบอยู่ไกลเลยฮะ พี่ยงเชื่อมแล้วฝากที่พี่ท็อป พี่ท็อปยิงลองดูเรียบร้อย โอ้โหลูกยิงไกลของพี่ท็อปเนี่ย มา2ลูกเลยครับวันนี้ ยกข้ามมาเลยฮะมีความเร็วฮะฝั่งนี้ ตอดวัดเข้าไปย้อนนิดนึงแล้วเสียบอลให้กับพี่แชมป์พี่แชมป์เล่นกับผู้รักษาประตูอย่ารับฮะอย่ารับโอเค โอเค แล้วยิงเอาดูเรียบร้อย โอ้โหสามเหลี่ยมมาโอ้โหเช็ดคานเข้าไปเลยฮะ แบบนี้ถือว่าให้ฮะเช็ดคานแล้วไปเด้งใส่ตะข่าย เด้งใส่ตะข่ายออกมาฮะ
เท่าไหร่พี่
2 1 เท่า 1ไอ้ 2-0 ยิงเฮ้ยโอ้โห อูบอลพุ่งจะเข้าสามเหลี่ยมอยู่แล้วฮะจังหวะนี้ โอ้พี่แชมป์พาหนีจะหนีไม่ได้ฮะแทงหลุดพี่รุดของ control บอลแล้วยังไงมีใครมาช่วยตรงนั้นมีลุมอยู่3คน ยิงไปไม่ยิงฮะโยงดีดข้ามมาโอ้โหมันลึกถึงสุดเฮ้ยเฮ้ยขวาซ้ายเรียบร้อยโอ้3-0นะ ผู้รักษาประตูไปปล่อยบอลตกมีพื้นที่ข้างหน้ามีไปให้สุดเส้นแล้วพี่เบอร์9จะยังไงสุดเส้นแล้วย้อนกลับมา
จูด
เข้าเท้าขวา พี่มดขวาแล้วยิงตีเซฟพี่ไอโอ้โหวันนี้พี่ไอเอาอะแล้วมาที่พี่รุธจับบอลได้มีพื้นที่พี่ท็อปมา พี่ไหนขยับแล้ว เต็มหัว โยก โยกฝาก พี่บังรักมาเล่นทางขวาเข้าเท้าพี่เรียบร้อยเป็นพี่ท็อปอีกแล้วฮะแฮตทริกฮะแฮตทริกของวันนี้โอ้ แล้วก็
85เท่าไหร่พี่ สกอร์
4แล้วสับขา ตรงนี้พี่โยงหนีมา พี่โยงเลาะมาเลาะไปอีกเลาะจนถึงคนท้ายยิงเรียบร้อย แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะโอ้ คู่ต่อไปฮะพี่วีอาร์ฮะพักสักแป๊บหนึ่งฮะ แล้วก็ลงมาเล่นต่อเจอ